สวัสดี เอฟ ซี ครับ หาอยู่หากินนะครับ ฝนตกก็มา จับกบจับอึ่งนะครับ สิ่งแรกที่เราเจอนะครับ อ๋อต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ อึ่งยังไม่ออกนะครับพอดีฝนมันมันหยุดตกก่อน นะครับก็มาชมบรรยากาศเฉยๆ ก็ตามนี้แหละครับบรรยากาศจับอึ่งนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ